รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ตรงโคนเราจะเอา หญ้า ปกไว้นะเพื่อนๆปกไว้เพื่อนๆเอาหญ้าปกไว้บ่ให้ดินมัน ไม่ให้ดินมันออกไปเยอะนะเพื่อนๆเนาะ เรา รดน้ำขอบๆไว้ให้รากเขาออกมาเพื่อนๆแล้วก็เอาราก รากเขาจะได้ออกมาหากิน เราก็ ข้างบนเราก็ปาดเป็น แล้วก็พ่นไปผิวๆพอแล้ว พอเขาได้ หน้าเขาชุ่มๆพอ อย่างน้อยนี่ อากาศร้อนหรือเปล่า ตอนเย็นจะจะได้มารดทุกวันเพื่อนๆดินนี้มัน ดิน มันแห้งเพื่อนๆ ดินแถวนี้ ก็ไม่ค่อยดีเพื่อนๆ รดขอบๆไว้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมนะครับ